เซิร์ฟเวอร์ของ Open Dino World โอ้โหอย่างเท่น้องเอ้ย บู โคตร ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักและก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ในเซิร์ฟเวอร์ของ Open Dino World เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่บอกเลยว่า สนุกตื่นเต้นเร้าใจได้ทั้งวี่ทั้งวันแล้วก็ทุกวันกันเลยทีเดียว ก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มีท่านแอดมินทั้ง 5 ท่านนะครับดูแลอยู่นะครับนั่นก็คือท่านแอดมินป๊อปนะครับท่านแอดมินพี่ปาร์คท่านแอดมินน้องไปท่านแอดมินน้องเนมแล้วก็สุดท้ายท่านแอดมินน้องเมล แล้วก็พี่การนะครับเป็นหน่วยตรวจสอบนะครับคอยคัดกรองผู้เล่นใหม่ที่จะเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้เองก็คนไหนอยากจะเล่นก็ทัก Facebook พี่มาได้เลยนะครับแล้วก็มาพูดคุยถึงกฎกติกาแล้วก็รายละเอียดต่างๆกันนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับมารีวิวบอสอาเจนหรือฟินิกซ์เพลิงเจ้าตัวนี้นั่นเอง จะว่าไปนะครับมันไม่เหมือนอาเจนนะพี่ว่ามันเหมือนฟีนิกซ์นะครับน้องๆดู โอ้โหท่านผู้ชมดู คือมันเป็นแบบเหมือน ฟีนิกซ์มากกว่านะคือในสายตาพี่แบบมองมันเป็นนกฟีนิกซ์มากกว่านะครับมากกว่าจะเป็นบอสอาเจนนะเพราะว่า มันมีเพลิงอะลุกบนหัวน้องๆดูดิคือมันเหมือนฟีนิกซ์มากกว่าที่จะเหมือนอาเจนนะครับคือถ้าอาเจนมันจะไม่มีไฟนะแต่ถ้าน้องๆรู้จักนกฟีนิกซ์นะครับมันจะเป็นนกที่ มีเพลิงลุกนะครับตามตัวแบบนี้เลย นี่เลยนะครับน้องๆมันเหมือนแบบฟีนิกซ์อ่ะมันเหมือนให้อารมณ์แบบ ฟีนิกซ์เพลิงอ่ะดูสิ คือแบบเป็นนกเพลิงอ่ะคือแบบโคตรสวยครับน้องๆเดี๋ยวลองดูกัน นี่ skill นะครับก็จะมีแบบท่าแรกเลยน้องๆคือเป็นท่าผลักนะครับดูหูเพลิงแบบออร่า นี่ท่านี้นะครับจะเป็นปล่อยแสงแบบเพลิงนะครับ ว้าวนี่นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ให้ดู นี่ ท่านี้นะครับจะเป็นท่าแสงเพลิงนะครับนี่แสงเพลิงพิฆาตนะครับ ดู นี่ท่านี้ก็จะเป็นท่าที่ใช้นะครับในการผลักคู่ต่อสู้ให้กระเด็นออกไปนั่นเองโชว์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 หน่อย กระเด็นไหมโอ้โหไม่กระเด็นหรือไม่โดนวะ <laughs> เอาไว้ก่อนโอเคครับก็จะมีท่าโจมตีนะครับท่าเมื่อกี้นะเป็นท่าผลักเนาะแล้วก็อีกท่าหนึ่งนะครับนั่นคือนี่ ท่าโจมตีปกติ โจมตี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  ช้างเหรอ โจมตีแบกช้างได้ไหมเนี่ย แล้วก็มี buff พิเศษ นี่มี buff ออร่าแบบนกอาเจนทั่วไปด้วยนะครับนั่นคือเป็น buff ฮิวเลือดนะครับแบบนี้เลย แต่ความสุดยอดของมันคือความสวยนี่แหละท่านผู้ชมคือโคตรสวยเห็นปะตาไฟด้วยบอกเลยไม่ธรรมดาแล้วเพลิงโคตรแบบ ออร่าจับสุดๆครับท่านผู้ชมคือแบบ เป็นบอสที่สวยที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับ ท่าคีบไม่มีนะมีแต่ท่าผลักออร่าแบบนี้ เอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกที นี่แสงออร่าพิเศษครับน้องๆโคตรเท่ว่ะ โคตรเท่โอเคเดี๋ยวไปเก็บ airdrop ก่อนบอกเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งบอสนะครับที่บอกว่า เป็นสง่าราศีมากๆนะครับพี่ว่ามันเป็นบอสตัวที่มีสง่าราศีในตัวเองแบบ ค่อนข้างสูงเลยนะ ดูท่าดูท่า เนี่ยโอ้โห คือโคตรเท่อะท่าเนี้ย ฟังเสียงน้องฟังเสียงน้องฟังเสียง ปล่อยแสงสีแดงว้าว <laughs> เดี๋ยวลองแคปภาพทันไหม โอ้โหไม่ทันท่านผู้ชม ไม่ทันนะ ทันไหมรอใหม่ โอ้ไม่ทันน่ะ คือพี่กดไม่ทันนะเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ขออีกรอบเผื่อได้รูป ทันไหม หุยทันอยู่อ่ะ ทำไปเล่นไป อีกรอบอีกรอบ เฮ้ยเฮ้ยทันนะน้องโคตรตึง <laughs> คือแบบเราดู speed ท่านผู้ชมคือบินโคตรเร็ว แบบ อาจจะเร็วที่สุดแล้วหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่ใช่กิฟฟินที่เป็นท่าร่อนนะครับ น่าจะบินเร็วที่สุดแล้วอ่ะน้องๆคือแบบเอาจริงบินเร็วสุดแล้วอ่ะดูความเร็ว โคตรเร็วอ่ะอันนี้โคตรเร็วจริง โอ้โหอย่างเท่น้องเอ้ย บอกเลยว่าโคตรเท่ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูป ใต้แท่นขาวดู หนึ่งสองสาม ได้ป่ะ <laughs> ได้ว่ะโคตรสวยท่านผู้ชม อ้าวอาเจนใครเฮ้ยกิฟฟิน หนีปล่อยแสงไฟใส่ ออร่าไฟพี่คอด บู โคตรเท่ อย่างเท่อะน้องๆดูออร่าไฟพี่คาด ดู โคตรเท่ชอบจัดเลยอะท่าเนี้ยเอาจริงแล้วแบบเสียงเอฟเฟกต์ก็โคตรเล้าอะ ฮู เล้าจัด เล้าจริง โอ้โหพี่เตรียมอะไรมากินไหมเนี่ย ท่านผู้ชม มีไม่มี <laughs> ผู้อย่างเท่ ปล่อยลำแสงพิฆาต สู้สู้เจอกับอาเจน ตาย ลำแสงพิฆาต ว้าว โคตรแรง อาเจนอาเจนอาเจน โอ้ยอาเจนตัวที่สี่โคตรสวยอะน้องๆเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เจ้านี่อ่ะเก็บซากมาด้วย นี่ เก็บซากมาเสร็จโจมตี ลำแสงพิฆาต สุดว่ะ ลำแสงพิฆาต นี่อ่ะ โคตรตึง ลำแสง โอ้โห โคตรจัดจ้านน้อง damage ก็โคตรแรงลำแสงก็โคตรเท่ปังปัง ปังตาย โคตรแรง วู้ลำแสงพิฆาต เฮ้ยสะใจ โขกเลย คุ้มอ่ะ คุ้มกับการที่เช่ามาเล่นนะ อันนี้เช่ามานะครับน้องๆลำแสงพิฆาต ว้าว อย่างเท่ครับน้องๆบินผ่านช่องบินผ่านช่อง เฮ้ยโคตรเท่อะน้องๆเอาละครับก็เป็นว่า EP นี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ skill เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเจ้าบอสอาร์เจนทวิตตัวนี้หรือฟินิกซ์เพลิงนะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับน้องๆโอ้โหดูท่า ชอบมากเลยท่าเปล่งแสงอะอย่างเท่อะน้องท่านี้นี่เอาไว้ผลักแบบ สัตว์อื่นให้กระเด็นออกไปนะครับจากอาณาเขตของเขานะ แบบที่เราโดนนะครับ ในแบบ dungeon นะครับแบบนั้นเลย สะใจโอเคครับน้องๆก็เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับเดี๋ยว EP หน้าพี่จะเช่าบอสตัวไหนมารีวิวให้ดูมาคอยดูกันนะครับน้องๆ EP นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ สุดยอด โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ